สวัสดีค่ะ ครูเมย์จาก Kru Mei English ค่ะ กลับมาพบกับการอ่านคำศัพท์นะคะแบบ phonics ค่ะ วันนี้มาในหมวดของมาในหัวข้อของคำควบกล้ำ3ตัวอักษรค่ะ หรือเรียกว่า three letters consonant blends นะคะ กลุ่มคำเหล่านี้นะคะจะมีทั้งหมดเป็นตัวพยัญชนะต้น 3 ตัวอักษรนะคะ ซึ่งครูเมย์ค่ะก็คือดึงมาจากคำศัพท์ในบัตรคำของครูเมย์เองที่มีจำหน่ายเนาะก็คือในนี้ค่ะบัตรคำจะมีแบบตัว 1 ตัวอักษร 2 ตัวอักษร แล้วก็จะเป็นกลุ่มของ 3 ตัวอักษรนี่เห็นไหมคะ จะเป็น SPR นะคะ STR S SCR อ่ะอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในกลุ่มทั้งหมดตรงนี้ละค่ะ 7 ตัวอักษรนะคะ แล้วก็นำมาสอนอ่านคำศัพท์ข้างล่าง มันจะมีคำศัพท์ข้างล่างให้อ่าน วันนี้มาสอนอ่านกันละกันนะคะ โอเค ไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเค กลุ่มแรกนะคะจะเป็นกลุ่ม SCR ค่ะ ครูเมื่อก็บอกไปแล้วว่าเวลา S นำหน้าตัวอักษรตัวใดนะคะบางตัวนะคะก็จะมีการเปลี่ยนเสียงนะคะ ตัว C นะคะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่มีการเปลี่ยนเสียงนะคะ เพราะฉะนั้น SCR ให้ออกเสียงเป็น S G R นะคะ รวมกันจะเป็น scr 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 นั่นเอง scr scr นะคะ ไปดูคำศัพท์กันค่ะ คำศัพท์คำแรกค่ะ scrape ค่ะ มีถึง 6 ตัวอักษรเลยนะคะ จะสังเกตว่าดูมันจะเยอะๆหน่อยนะคะ แต่ว่าอันดับแรกให้เราหาก่อนเลยจะง่ายสุดก็คือหาสระค่ะนะคะ ในนี้จะเห็นว่า A และก็ P เป็นสระถูกไหมคะ แบบนี้ไปดูกันว่ามันต้องเป็นเสียงผสมแน่ๆเลย หรือว่าจะเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวอ่ะครูเมย์แยกให้เป็นสีให้เนาะจะได้ดูง่ายนะคะ A มากับ E ตัวนี้นะคะ ถือเป็นสระผสมกันนะคะ เป็นสระเสียงยาวนะ เสียงยาวอ่ะมาดูกัน SCR ค่ะ ก็จะเป็น scr นะคะ scr A มากับ E ค่ะ เวลาดูสังเกตสระเสียงยาวคือถ้าผสมกัน 2 ตัวให้ออกเป็นชื่อเสียงตัวแรกเขา ตัว A เป็นตัวแรกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น A มากับ E ก็เลยจะให้เสียงสระ A ก็จะเป็น scr A แล้วก็ P ข้างหลังค่ะ scr A p scrape นะคะเมื่อเขียนแบบนี้นะ เอาซอโซ่นำนะคะ แล้วสระ A ค่อยใส่นะคะ แบบนี้ดีกว่าเนาะ จะได้อ่านง่ายขึ้น scrape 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 ก็คือรอยถลอกนะคะ หรือรอยขูดรอยขีดนั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะ SCREW ค่ะ หาสระเจอไหมเท่าที่เห็นจะเป็นตัว E ถูกไหมคะ ถูกหรือเปล่าไปดูกันจริงๆแล้วนะคะ W ก็สามารถเป็นเสียงสระได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในที่นี้เข้ามา 2 ตัวเลยค่ะ SCR ค่ะ S G R นะคะ scr scr EW ค่ะ EW ออกเสียงเป็นเสียงสองเสียงเสียงผสมสองกัน เสียงผสม 2 ตัวอักษรก็คือจะเป็นเสียงสระอีกับสระอูรวมกันเร็วๆ e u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  นั่นเองนะคะ ก็จะกลายเป็นเสียงสระ u screw e screw คำนี้อ่านว่า screw นะ แต่คนไทยก็จะได้ยินบ่อยๆ ก็จะอ่านว่า screw screw นะคะ จริงๆออกเป็น screw ดีกว่า SCR ค่ะ OLL ค่ะนะคะ ก็คือจะเห็นว่า O เป็นหนึ่งสระนะคะไปดูกัน SCR ก่อนเลยค่ะ scr O นะคะ เป็นสระตัวเดียวใช่ไหม น่าจะเป็นเสียงสั้นใช่ไหมคะ แต่ในกรณีนี้ O เนี่ยเข้ามากับ L ข้างหลังนะคะ เขาเลยจะออกเป็นเสียงสระ O ไม่เสียงออกนะ เสียงสระ O นะคะ แล้วก็ L นะคะ เป็น double letters ก็คือมาแบบ 2 ตัวเหมือนกัน ออกเสียงเป็นเสียงเดียวได้เลยค่ะ ก็คือเสียง U นะคะ ก็จะเป็น scroll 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 นะคะ scroll ก็คือม้วนกระดาษนะคะ หรือว่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือจะเป็นคำจารึกเขียนลงไปก็จะเป็นม้วนคำจารึกแบบนี้นะคะ กลุ่มต่อไปค่ะ SPL ค่ะอันนี้ดอกจันนิดนึง ตัว P ค่ะ ปกติ P เสียง p p p นะคะ พอ S นำหน้าปั๊บเขาจะกลายเป็นเสียงเปิดทันทีนะคะ ก็จะเป็น s p u s p u นะคะ รวมกันจะเป็น spl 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 คำศัพท์ค่ะ splatter ค่ะ8ตัวอักษรหาสระค่ะ A แน่นอนค่ะ แล้วก็จะเห็น E ถูกไหมคะ แบบนี้เนี่ย แล้วก็มีตัวอักษรตรงกลางคั่น 2 ตัว แบบนี้แน่นอนว่าต้องเป็น 2 พยางค์ไม่ใช่สระเสียงยาวเหมือนเมื่อกี้ ถ้าสระเสียงยาวเหมือนเมื่อกี้จะมีแค่ 1 ตัวอักษรตรงกลางเท่านั้นนะคะ แบบนี้ 2 พยางค์ two syllables ค่ะ แต่ไม่ใช่ e ตัวเดียวค่ะ ที่เป็นสระนะ e มากับ r ค่ะนะคะ โอเค คุณมดขออนุญาตแบ่งนะคะ มันแบ่งเป็น 2 พยางค์แบบนี้นะคะ โอเค เอากลุ่มแรกก่อน เวลาอ่านคำหลายพยางค์ให้แบ่งทีละกลุ่มพยางค์นะคะ SPL ค่ะ S P U A เสียงแอะแอะแอะนะคะแอะโอ้ขอโทษค่ะ ไม่ใช่ออ่างนะ แอะแอะนะคะ แล้วก็ T sound t t รวมเป็น spl at splat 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 นะคะ ข้างหลังค่ะ T sound t ค่ะ er รวมกันเลยค่ะ เป็นเสียงสระ er สระ er นะคะ ที่มีการห่อลิ้นนิดหน่อยด้วย รวมเป็น t er ter คำนี้เลยอ่านว่า splatter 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 ก็คือสาดการกระจายของน้ำนั่นเอง splatter นะคะ splinter ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ I ค่ะ er เห็นไหมเป็นสระนะคะ ตัวตรงกลางนะคะ พยัญชนะมี 2 ตัวแสดงว่า 2 พยางค์แน่นอนนะคะ แยกได้เลยนะคะ แบ่งเลยค่ะ ก็จะเป็น spl ค่ะ spl I เสียง e n เสียง n spl e อุ้ย n splin splin t t e r เสียง er รวมเป็น t er t er ter splinter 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 ก็คือเศษไม้เศษไม้สะเก็ดเล็กๆนะคะ หรือว่าถ้าอีกคำหนึ่งก็คือเสี้ยนนั่นเองนะคะ S P L A S H นะคะ A เป็นสระแน่นอนค่ะ มาตัวเดียวแสดงว่าเป็นสระเสียงสั้นคำเดียวนะคะ ก็จะเป็น s p u นะคะ A A S H ตัวนี้ไม่อ่าน s h นะคะ S H รวมกันจะเป็นเสียงควบนะคะนะคะ ก็จะอ่านว่า splash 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 อย่าลืมเสียงนะคะ splash ก็คือกระจายเลยค่ะ หรือว่าการสาดนั้นสาดน้ำนั่นเองนะคะ เหมือนกับในเทศกาลสงกรานต์ของเราเขาฝรั่งเราสามารถบอกฝรั่งว่า splash water festival นะคะ เทศกาลสาดน้ำก็ได้นะคะโอเค กลุ่มต่อไปค่ะ SPR ค่ะดอกจันตัว P เหมือนเดิม P เสียงเพแต่ถ้า S นำหน้าจะเป็นเสียงเปนะคะ S P R S P R รวมเป็น spur spur นะคะ จะมีการห่อลิ้นนิดนึง ปากยื่นๆนิดหน่อยนะคะ spur S P R I N K L E R โอ้โห 2 4 6 8 9 ตัวอักษรค่ะ อ่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ หาสระก่อนเลย I ค่ะ E R อีกแล้ว เห็นไหมมันจะซ้ำไปซ้ำมาจริงๆ แล้วถ้าเห็นสังเกตสระได้นะ ซ้ำไปซ้ำมานะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะยาก อ่ะ ตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะ จะมี3ตัวอักษรแสดงว่า 2 พยางค์แน่นอน แต่จะเบรกยังไงมาดูกันนะคะ อ่ะคำนี้จะเบรกยังไงดี ถ้าเห็นไหมคะ มาติดตัวสระอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นติดกันเลยแบบนี้ค่ะนะคะ แต่ตรงนี้เนื่องจาก n มากับ k ค่ะ เขาเป็นคำเดียวกันนะคะ ก็แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมไม่เบรกอย่างนี้ทำให้ดูนะ พอดีว่ามันมีการยืมคำนิดหน่อยด้วยนะคะ อ่ะ เอากลุ่มแรกก่อน SPR ก่อน spr ถูกไหมคะ I เสียง e N มากับ K เราไม่อ่านเนเนเคนะคะ ไม่อ่านเนเค N กับ K จะเป็นเสียงเงเคจริงๆคำนี้จะเป็นเสียงเงเคก็จะเป็น spring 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 นะจริงๆถ้าอ่าน spring อย่างนี้ spring พอคำที่สองหรือพยางค์ที่สองเนี่ย มันจะอ่านเลออย่างเดียวเนี่ย มันต้องมีการเชื่อมคำนิดนึงแล้วกัน ขอยืมมาแล้วกันขออนุญาตใช้คำว่าขอยืมเข้ามาหน่อยละกัน ก็คือ K มากับ L นั่นเอง K มากับ L นะอ่ะคุณไม่แบ่งยังไงดีเนี่ย อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวงงนะคะ เดี๋ยวงงอ่ะแบ่งนี้นะ แบ่งนี้นะ โอเคอ่ะก็จะเป็น cool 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 นะคะ แล้วก็บวก er เข้าไป ก็จะเป็น cool er cool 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 นะคะ cooler พอมารวมกันก็จะเป็น spl i n k splink k er k l er k sprinkler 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 เห็นไหมมันออกเป็นเสียง spring ไม่ใช่สปลินนะคะ ไม่ออกสปลินเห็นไหม เพราะว่าเนื่องจาก 2 ตัวนี้มันไม่ใช่เสียงเนเคนะคะ sprinkler sprinkler นะคะ sprinkler sprinkler ก็คือที่พ่นน้ำที่คนไทยชอบอ่าน sprinkler sprinkler มันไม่อ่านเกอร์นะคะ เสียงเป็นเคลอเคลอนิดนึงนะคะ sprinkler spray ค่ะเห็น A ใช่ไหมคะA เป็นสระหรือเปล่าเอาแล้วเหลือตัว Y เป็นส่วนผสมหรือเปล่าคำตอบคือ AY เป็นสระค่ะ สระเสียงยาวค่ะ ผสมกันนะคะ SPR ค่ะ spur AY อ่ะ A ผสมกับอะไรก็ตาม อย่างที่บอกว่าสระสองตัวผสมกัน จะเป็นชื่อตัวแรก ก็คือชื่อสระ A ก็จะเป็นเสียงสระ A ค่ะ คำนี้เราอ่านว่า spray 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 sprout ค่ะ เห็น O ใช่ไหมคะเอา O ไปก่อน จริงๆค่ะ O เป็นสระผสมอีกแล้วค่ะ O กับ U ค่ะ O U รวมกันนะคะ S P R spur O มากับ R ค่ะ O มากับ U ค่ะ อันนี้เสียงสระ ow ow นะคะ ในเพลง Jolly คือ ouch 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 ก็คือนิ้วเข็มทิ่มนิ้วอะค่ะ ouch ow สระ ow นะ แล้ว t เสียงเถอะค่ะ เลยรวมเป็น sprout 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 ก็คือหน่อนะคะ หน่อเล็กๆอ่ะที่ก่อนที่จะแตกตัวเป็นต้นไม้อะค่ะ หน่อ sprout กลุ่มต่อไปค่ะ str ค่ะดอกจันตัว t นี่ก็คือการเปลี่ยนเสียงหมดเลยนะคะ st ค่ะ t ปกติเสียง t t t นะคะ แต่จะเป็น s t r นะคะ stir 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 นะคะ stir stripe ค่ะเห็น i เห็น e แบบนี้ตรงกลางมาตัวเดียวแสดงว่าต้องเป็นสระยาวที่ผสมกันแน่นอน 1 พยางค์นะคะ ไม่แยกเหมือน 2 พยางค์เหมือนเมื่อกี้นะคะ ก็คือเห็นไหมคะเขาจะมา i มากับ e ผสมกันนะคะ str ค่ะ stir โอ้ยต่อเต่า stir i มากับ e ค่ะ ผสมกัน 2 ตัวให้เป็นชื่อตัวแรกค่ะ i มาตัวเดียวกับเสียงสระ i I นะคะ p ก็เสียง p p มีการตวัดหางออกไปด้วย เอาใหม่นะ ก็จะเป็น stripe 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 ขอเขียนสระ i ตรงนี้ซอโซ่ตั้งไว้ข้างหน้าอย่างนี้ค่ะ ใส่กระนิดนึงแล้วกัน stripe stripe นะคะ stripe ก็คือลายเนี่ยค่ะ ลาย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 แบบนี้ stripe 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 เหมือนม้าลายก็จะมี stripe stripe ก็คือลายของเขานั่นเอง street ค่ะเห็น e มากับ e อันนี้ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเหมือนกันเลยหน้าตาเหมือนกันนะคะ ก็จะน่าจะเป็นเสียงสระ e นั่นเองนะคะ str ค่ะ stir e e sound e t sound t stir eat street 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 นะคะ แปลว่าถนนนั่นเอง street คำนี้ยาวเลยนะคะ รู้จักกันอยู่แล้วเนาะ S T R A W B E R R Y แต่นะคะ จะมาแยกสระกันยังไง ดูนะคะ อันแรกค่ะ A มากับ W นะ เป็นเสียงสระนะคะ แล้วก็ B มากับ R ค่ะ แล้วก็ Y ค่ะ Y เป็นสระนะ อันนี้ Y เป็นสระนะ จะเห็นไหมสระ 3 สระเลย แสดงว่ามันต้องมี 3 พยางค์ค่ะ str ค่ะ str เรารู้อยู่แล้วล่ะค่ะ มันอ่านว่า strawberry นะคะ แต่ให้เวลาเราแยกอะเราสามารถแยกได้ไหมนั่นเองนะคะ A มากับ W ค่ะ ให้เป็นเสียงสระ อ อ นะคะ เสียงสระ อ ก็จะเป็น straw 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 ไม่ store นะคะ straw มันจะเป็น str str นิดนึง straw straw นะคะ B เสียงเบอค่ะ เบออ้าวคุณเมื่อตัวลงคุณเมื่อจะเขียนแยกหรือเขียน เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเขียนรวมไว้ข้างล่างแล้วกันนะ str บวกสระอ str อนะคะคำต่อไปก็จะเป็น b er sound er เหมือนเดิม s b er ber นะคะ r ค่ะ r เสียง r นะคะ y ในที่นี้นะให้สองเสียงปกติจะเป็นเสียง e ก็ได้ หรือเสียง i ก็ได้ เสียง e เสียง i เสียง e เสียง i ในนี้คือจะเป็นเสียงสระ e นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น r e r s t r o straw b r ber r e re รวมเป็น strawberry straw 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 ลืมนะ strawberry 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 นะคะ บางครั้งเราจะได้ยินเสียงเป็น berry ด้วยนะ berry เนื่องจากเป็นการกร่อนเสียงนะคะ strawberry strawberry ไม่ strawberry เนาะ strawberry ก็ได้นะคะ ได้ยินเสียงอยู่เป็นการกร่อนเสียงค่ะ SQU ค่ะ Q เหมือนเดิม Q เนี่ยปกติเสียงขวขวขวนะคะ แต่พอไปเจอกับ S ก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน จะเป็นเสียง squ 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 นะคะ S Q U E E Z E ค่ะ อันนี้ค่ะ สระเยอะจังเลยเนาะอ่ะ E E หรือเปล่า แล้ว E ด้วยใช่ไหม ไปดูกันค่ะ คำนี้ค่ะ E ข้างหลังไม่ใช่สระนะนะคะสระมีแค่กลุ่มเดียวค่ะ ก็คือ E E สระเสียงยาวนะ แต่ว่า E นี้ถือเป็นคำหนึ่งที่ติดอยู่กับตัวอักษรตัวหนึ่งนะคะ หรือว่าตัวสะกดนะคะ อ่ะ ดูก่อนนะ S Q U ค่ะ s k w s k w E E sound E Z กับ E ค่ะ จะออกเสียงเป็นเสียงงู แต่คอจะสั่น z z นะคะ ก็คือเทียบเสียงกับซอโซ่นั่นเอง เจ้าเสียงงูนะคะ จะมีถ้าจะให้ดูนะ จะมี S ค่ะ S S C E S E Z E ตัวนี้จะเป็นเสียงงูหมดเลยนะ ใช้เป็นเสียงแทนเสียงงูเสียงท้ายหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบางตัวเราต้องจำด้วยนะว่าจะเป็นเสียงงูตัวไหนบางไม่ใช่ S หมดนะคะ อันนี้จะเป็นเสียง z นะคะ ก็คือ Z กับ E นะคะ เสียง z คำนี้เลยอ่านอย่างนี้ค่ะ squ Ease squeeze ข้างหลังคอสั่นนะ squeeze ก็คือบีบนั่นเอง squeeze เวลาจินตนาการเราบีบก็ squeeze นะคะ squeeze S Q U A R E ค่ะ หลายคนรู้จักนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะ แล้วก็ออกเสียงเป็น square เห็นไหม square ใช่ไหม จริงๆมันก็ต้องออกเป็นเสียงอ๋อนี่ค่ะ นี่คือหนึ่งในสระนะคะ เรียกว่า bossy R นะคะ นี่ผมขออนุญาตแนะนำตัวของ bossy R นะคะ bossy R หมายถึง bossy แปลว่าเจ้านายอะค่ะ หรือผู้นำนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสระที่มี R มาเป็นส่วนผสมอยู่หลายตัวเลยล่ะนะคะ แล้วก็เสียงก็จะเปลี่ยนไปเลยนะคะ ไม่สามารถจะเหมือนเดิมได้นะคะ อย่างตัวนี้ออกเป็นเสียง ถ้าเราอ่านแยกออกมา ถ้าเราจะรู้จักกันใน verb <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้าเราจะรู้จักกันใน verb to be ถูกไหม เราจะรู้จักกัน is am are ถูกไหมคะ เป็นอยู่คือจะ bossy R ทำงานทันทีนะคะ พอเขามาอยู่กับคำนี้เขาไม่ออกเสียงสระ r นะไปดูกันออกเสียงยังไง S Q U square square bossy R ทำงานค่ะ A R E ออกเป็นเสียงสระ air air สระ air ซึ่งไม่มีตัวสะกดก็ใส่ air ได้เลย ก็จะเลยเป็น square air square คำนี้จริงๆ คือถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้ออกเสียง square square ไม่ใช่ square นะคะ square แล้วก็มี bossy r สระ bossy r อยู่ด้วยนะคะเจ้านกกระรอกกระรอกกระรอกไม่ใช่นกค่ะขอโทษ S Q U I R R E L ค่ะไปดูสระเลยดีกว่านะคะ ในนี้นะคะสระก็คือ S ขอโทษค่ะ I กับ R นะคะ I กับ R แล้วก็ E อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะสองพยางค์นะคะ S Q U square I R sound er คล้ายๆกับ E R เลยเสียงเดียวกันเลยค่ะ เสียง er นะคะ เพราะฉะนั้นเสียง er ก็มีอีกหลายตัวนะคะ ก็จะเป็น square er square อุ้ยขอโทษค่ะIR นะคะ ปกติจะเป็นเสียง er ใช่ไหมนี่ไง แป๊บหนึ่งนะคะ มันกลายเป็นว่าคำนี้ออกเสียงเป็นแป๊บนึงโอเค คำต่อไปค่ะนะคะ S Q U I R R E L ค่ะ จะรู้จักกันก็คือนกกระรอกนั่นเอง กระรอกนะคะโอเค คำต่อไปนะคะ คำต่อไปค่ะนะคะนกกระรอกนะคะ S Q U I R R E L นะคะไปดูสระกัน I มากับ R ค่ะ อันนี้จะเป็นเสียงสระผสมเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นตัว E นะคะ S Q U squirrel นะคะ I R ค่ะ เสียงสระ er squirrel ก่อนนะ squirrel squirrel แล้วก็ข้างหลังค่ะ R E L นะคะ R sound R E เสียง e นะคะ L เสียง u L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  นะคะ ก็จะเป็น อุ๊ย เขียนตกนะคะ squirrel squirrel อันนี้อ่านว่า l rail ใช่ไหมเวลารวมกันนะคะจะเป็น squirrel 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 นะคะ squirrel มันจะออกเสียง row row นิดนึงนะ squirrel นะคะ มัน apple เห็นไหมคะ squirrel squirrel นะคะ เหมือนกัน อีกทีนะ squirrel squirrel ก็คือกระรอกนะคะ squirrel กลุ่มต่อไปค่ะ S H R นะคะอันนี้เหมือนเดิมนะ คุณเมื่อบอกแล้วว่า sh นะคะ ไม่อ่านแยกเป็นเสเหนะคะ ก็จะเป็นเสียง sh ได้เลยนะคะ เสียง sh ให้เงียบนะคะ ก็จะออกเป็นเสียง sure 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 นะคะคำแรกค่ะ S H R E D ค่ะเห็นสระ e แน่นอนคำนี้นะคะ แยกเลย S H R ค่ะ เสียง sure นะคะ E เสียง a D เสียง d charade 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 shred ก็คือการทำลายเอกสารทิ้งอะค่ะ ก็คือการป่นป่นไปเลยอะค่ะ shred ก็คือเคยทำลายเครื่องทำลายเอกสารค่ะ ใส่กระดาษเข้าไปมันจะป่นออกมาเป็นเส้นเลย shred นะคะ นะคะ ต่อไปกุ้งค่ะ S H R I M P ค่ะ สระคือตัว I แน่นอน เสียงสั้นค่ะ S H R ค่ะ sure นะคะ I เสียง E M P M P นะคะเราเป็น sure E M P sure E M P shrimp shrimp กุ้งนะคะ S H R I N K ค่ะ I อีกแล้วค่ะ I เสียงสระเสียงสั้นตามตัวเดียว S H R ค่ะ sure sure นะคะ I เสียง E N K เหมือนเดิมตะกี้จำได้ไหม N K ไม่เหงอะเขอะนะ ออกเสียงเป็นเงอะเขอะนะคะงกงก sure E งก shrink อ้าวไปเขียนซ้ำไปอะไรเนี่ย shrink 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 ก็คือหดนั่นเอง shrink THR ค่ะ อันนี้จะเริ่มเป็นเสียง SHR THR จะเป็นการเขาเรียกว่าคำควบไม่แท้นะคะ คือไม่สามารถอ่านตามตัวอักษรเขาได้เลย เสียงเขาจะเปลี่ยนไปนะคะ เหมือนกันค่ะ TH นะคะ ออกเสียงเป็น th th เอาลิ้นออกมานิดหน่อย th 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 นะคะ รวมเป็นเสียง r thr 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 นะคะ เช่นคำนี้ค่ะเลข 3 เนาะหลายคนออกเสียง t t ออกไปเสียงเลขตัว t เลยหรือเปล่านะคะ อันนี้เสียงสระ e e แน่นอนค่ะ สระเสียงยาวนะคะ thr ค่ะ thorough ช้าๆนะถ้าอ่านไม่ได้ค่ะช้าๆ thorough นะคะ thorough ถอดลิ้นด้วยสระ e คำนี้ดูออกมันออกเสียงง่ายแต่ออกเสียงถ้าชัดให้เป๊ะเนี่ยออกเสียงยากนะคะ ก็จะเป็น three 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 เห็นไหมคะ มันจะเป็น three นะ ไม่ใช่ t หรือ tree ไม่ใช่ three นะคะ ต้องกัดไปนิดหน่อยนะคะ thr ค่ะ ed ค่ะ e เสียงสระเสียงสั้นตัวเดียวนะคะ ก็จะเป็น thir e e สาว a นะ d d ค่ะ thir a d thread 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 นะคะ ลิ้นนะคะ thread ด้ายนั่นเอง thread THROW ค่ะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มสระผสมค่ะ OW ค่ะ TH ค่ะ THR through นะคะ OW เสียงสระ O O เป็นเสียงสระ O เลย ก็จะรวมเป็น thorough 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 ตัว W ข้างหลังนะคะ ถ้าสามารถใส่เสียงวอแหวนลงไปเนี่ย จะมีความปิดเสียงปิดนิดนึงก็ได้นะ ก็จะเป็น throw เห็นไหมปากมันก็จะลงมาข้างล่าง throw wow มันจะ wow เห็นไหม wow throw throw อย่าลืมลิ้นนะคะ throw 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 ถ้าเร็วขึ้นก็ throw โอเคค่ะ มาในสู่ของคำการสรุปแล้วนะคะ ทั้งหมดวันนี้สำหรับการเรียนของเรานะคะ ก็อยู่ในกลุ่มทั้งหมด 7 กลุ่มตัวอักษรที่เป็น 3 ตัวอักษรนะคะกลุ่มแรกนะคะ ไปฝึกอ่านทบทวนกัน SCR ค่ะ screw scrape screw scroll SPL ค่ะ spill นะคะ spill splatter splinter splash SPR ค่ะ sprinkler spray sprout อ่ะชแวบมาด้านนี้บ้างนะคะ โอเค กลุ่ม STR ค่ะ stir stir นะคะ stripe street strawberry SQU ค่ะ square squeeze square squirrel SHR ค่ะ sure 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 นะ shred shrimp shrink แล้วก็กลุ่มสุดท้ายค่ะ thr ค่ะ thr thr three thread และก็ throw โอเค นี่คือทั้งหมดนะคะของคำศัพท์นะคะในกลุ่มของคำควบกล้ำกล้ำ3ตัวอักษรนะคะ หรือ three consonant blends นะคะ โอเค ถ้าเกิดมีใครนะคะ อยากจะให้ครูเมย์เนี่ยสอนเรื่องอะไรนะคะ ที่กำลังเป็นปัญหาเกี่ยวกับการอ่านสะกดคำไม่ได้เนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกนะคะได้นะคะครูเมย์จะได้นำเรื่องนั้นขึ้นมาทำเป็นคลิปสอนให้นะคะ จะได้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคน และแน่นอนว่าถ้าวันนี้นะคะ คลิปวิดีโอเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนก็คือฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะเป็นกำลังใจให้ครูเมย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะได้ทำคลิปที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนจะได้ช่วยให้ทุกคนได้ฝึกอ่านคำศัพท์แล้วก็อ่านออกได้มากขึ้นนั่นเอง โอเค เราเจอกันโอกาสต่อไปนะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ